พิธีการสงกรานต์เป็นพิธีการที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือชุมชนใกล้เคียง ต่อมาก็ได้มีการขยายวงกว้างมากขึ้น เป็นเทศกาลสงกรานต์ และก็ได้มีน้ำที่เป็นสัญลักษณ์แทนความชุ่มชื้นและก็ความร่มเย็น โดยหลายปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ทุกวันที่ 13 14 15 เมษายน ทุกคนจะรวมตัวกันไปเล่นน้ำตามสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น สีลม ข้าวสาร แต่เนื่องด้วยปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ได้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นคือโรคโควิด-19 จึงทำให้การเว้นระยะห่างเป็นสิ่งที่สำคัญ ได้มีการปรับเปลี่ยนวันสงกรานต์จากเดิมที่จะมีการเล่นน้ำกัน เปลี่ยนเป็นการอยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว แต่ก็ยังคง ประเพณีหรือวัฒนธรรมเดิมๆไว้ คือมีการทำบุญตักบาตร มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทย ทุกๆวันสงกรานต์ก็จะมีการทำบังสุกุลเกิดขึ้น โดยครอบครัวเชื่อว่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับสิ่งที่เรานั้นทำไปให้ และอีกอย่างเพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัว คือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยที่ดี โดยการทำบุญ และเรานั้นก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเมื่อเราไปถึงวัดสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ จะมีการเตรียมอาหาร เตรียมขนม แล้วก็นำไปไว้หน้ากระดูกของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีการเตรียม ผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เครื่องสังฆทาน เพื่อทำบุญในลำดับต่อไป
ประเพณีก่อเจดีย์ทรายจังหวัดสุรินทร์ จะจัดขึ้นก่อนวันสงกรานต์หรือหลังวันสงกรานต์ โดยเวลา 4 โมงเย็น ชาวบ้านจะมาร่วมกันขนดินทรายจากสี่ทิศ และร่วมกันก่อให้เป็นรูปเจดีย์ทราย ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ให้มีความสวยงาม หลังจากนั้นพระก็จะเริ่มทำพิธีทางศาสนา เป็นอันเสร็จพิธี ช่วงเช้าวันต่อมาจะมีการทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ และจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในหมู่บ้าน เป็นอันเสร็จพิธีประเพณีการก่อเจดีย์ทรายค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดระยอง ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ นอกจากนั้นแล้ว หลังสงกรานต์ของทุกปี ชาวบ้านจะมีประเพณีบุญส่ง ซึ่งเป็นประเพณีและพิธีกรรมที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานจากบรรพบุรุษ ตามคติความเชื่อของชาวบ้าน ที่เชื่อกันว่าการทำบุญส่งเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกลงสู่แม่น้ำ ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูเปลี่ยนผ่านใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคล และถือเป็นการรวมกลุ่มทำกิจกรรมให้เกิดความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย แต่เนื่องจากตอนนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงไม่สามารถจัดกิจกรรมนี้ขึ้นได้ค่ะ เทศกาลวันสงกรานต์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีการจัดกิจกรรมรวมญาติที่มีนามสกุลเดียวกัน มาพบเจอกันในแต่ละสถานที่ที่มีการนัดหมายของแต่ละปี เป็นกิจกรรมที่ให้บุคคลที่ไม่เคยพบเจอ หรือรู้จักกันมาก่อนได้มาทำความรู้จักกัน กิจกรรมนี้เป็นงานกินเลี้ยงที่ใหญ่ และอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวนครศรีธรรมราช และผู้คนหลากหลายพื้นที่ที่ทำกันขึ้นมา ก็คือกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติกันมานานหลายปี และปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบัน โดยชาวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการรวมญาติ แต่การรวมญาติที่เล็กลงไปอีก มีการจัดกิจกรรมเป็นครอบครัวใหญ่ ในการจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี้ จะนิยมรดน้ำดำหัวให้กับผู้ที่มีอายุสูงสุดในครอบครัว คือทวด ถ้าครอบครัวไหนทวดไม่อยู่แล้ว ก็จะรดน้ำดำหัวให้กับปู่ย่าตายายในครอบครัว
โดยสุดท้ายแล้วสงกรานต์วิถีใหม่นี้ก็คือการที่เรานั้นปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน คือการที่มีโรคเข้ามาแทรกแซงในช่วงของเทศกาล แต่เราก็ยังคงความเป็นประเพณีสงกรานต์เก่าแก่ดั้งเดิมไว้ เพียงแต่เราแค่ลดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่น การเล่นน้ำ แต่เรากลับมาให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัว คนเฒ่าคนแก่ ยังคงมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำบุญตักบาตร หรือแม้กระทั่งสรงน้ำพระ เพียงแต่สิ่งที่เราต้องปรับตัวก็คือ การเว้นระยะห่าง การใส่แมสขณะร่วมงาน หรือแม้กระทั่งการล้างมือ เพื่อความปลอดภัย และยังคงดำเนินวัฒนธรรมเดิมสืบต่อไป